นับแต่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเสด็จเถลิงถวัลยราชสมบัติเมื่อพุทธศักราช 2489 ได้ทรงสืบทอดราชประเพณีสำคัญคือการเฉลิมพระยศเจ้านายตามที่เคยมีมาแต่โบราณ เช่น เมื่อทรงประกอบพระราชพิธีราชาภิเษกสมรสกับหม่อมราชวงศ์สิริกิติ์กิติยากรในวันที่ 28 เมษายน 2493 ได้มีพระบรมราชโองการสถาปนาหม่อมราชวงศ์สิริกิติ์พระอัครมเหสีเป็นสมเด็จพระราชินีและสถาปนาเฉลิมพระเกียรติยศขึ้นเป็นสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีในการพระราชพิธีบรมราชาภิเษก 5 พฤษภาคม 2493 และเฉลิมพระอภิไธยว่าสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถเมื่อวันที่ 5 ธันวาคม 2499 สนับสนุนโดยธนาคารกรุงศรีอยุธยา